สวัสดีครับ พูดคุยหลังเกมวันนี้ขอบอกหน่อย แม่งโคตรสะใจเลยว่ะ ทีมเด็ก ทีมพิการหรือจะอะไรก็แล้วแต่ แต่แม่งชนะได้อ่ะ และเยอร์เกนคล็อปวันนี้ก็ชูถ้วยแชมป์ร่วมกับเวอร์จิลฟานไดด้วย คือก่อนหน้าเนี่ยผมแปลหนังสือของประวัติจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปไง และผมก็มีพูดว่าเยอร์เกนคล็อปเขาปฏิเสธเฮนโดในปีที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละ คือเยอร์เกนคล็อปเขาบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผู้จัดการทีม แต่วันนี้เขากลับมาชูถ้วยแชมป์เฉยเลย คือต้องบอกก่อนว่าแบบเฮ้ยผมไม่ได้มั่วนิ่มเพิ่มประโยคลงไปเองนะ ในหนังสือของเฮนเดอร์สันน่ะเขาบอกแบบนั้นจริงๆ แต่คือในวันเนี้ยผมแอบลุ้นให้เยอร์เกนคล็อปเขามาชูถ้วยแชมป์เหมือนกันนะ คือปีสุดท้ายแล้วอ่ะให้คล็อปเขาชูถ้วยแชมป์สักหน่อยเหอะ ให้เขาหน่อย ปีสุดท้ายแล้ว ปีหน้าไม่อยู่แล้วอ่ะแบบเออ อยากให้มันมี moment แบบนั้นบ้าง แล้วก็ในส่วนของเรื่องรูปเกมนะครับ เรามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องและเรามาพูดคุยกันได้เลยครับ คือในช่วงประมาณหนึ่งทุ่มบ้านเราอ่ะ มันมีข่าวออกมาว่าโมซาลาห์กับดาร์วินนูนเยสไม่ผ่านความฟิต อาจจะไม่ได้ลงสนาม แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไร confirm เนาะ เราก็ต้องรอจนถึงช่วงประมาณสามทุ่มนะครับ ที่มันจะมีการประกาศรายชื่อนักเตะที่จะลงสนามออกมา แล้วพอเห็นรายชื่อแบบ โอ้โห ตาแทบถลนเลย คือนี่มัน นี่มันชุดเดียวกับนัดที่เจอกับลูตันเลยนี่หว่า แล้วก็มองไปดูรายชื่อตัวสำรองเนาะแบบ โอ้โห แม่งเด็กยกชุดเลยเด็กหมดเลย ผมก็มาคิดนะแบบ เออเอาวะ ไอตัวจริงอ่ะ อาจจะพอสู้ได้แหละ แต่ถ้าเราโดนนำไปก่อนเนี่ย มันจะแก้เกมยังไง คือมันยากมาก เพราะแบบโอเคถึงจะมีนักเตะอย่างซิมิกาส โกเมส แล้วก็รวมถึงบ๊อบบี้คลาร์ก แล้วก็แม็กคอนเนลอยู่ในมานั่งสำรอง โอเค แล้วเราอาจจะนับจาเรลควอนซ่า เจแดนแดน เทรเอนโยนี่ เลวิสคูมาร์เข้าไปด้วยก็ได้ ทั้งหมดเนี่ย เขาไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกมเลย เขาเป็นตัวเปลี่ยนอนาคต ดังนั้นเกมนัดชิงชนะเลิศอ่ะ ผมมองว่ามันค่อนข้างเร็วเกินไปสำหรับพวกเขา พวกเขายังมีความดิบอยู่เยอะพอสมควร ดังนั้นก็อย่างที่ผมบอกเลย ผมรู้สึกว่าในเกมนี้ลิเวอร์พูลห้ามโดนนำไปก่อนอย่างเด็ดขาด และเกมในครึ่งแรกก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยเนาะ เปิดแลกกันแบบอย่างมันเลยแหละ มีครบทุกรสชาติเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น วี เอ อาร์ ลูกล้ำหน้าของลาฮิมสเตอร์ลิง ดราม่า อาการบาดเจ็บ การเข้าปะทะของไคเซโดกับกาเฟนแบก แล้วก็รวมถึงผลักอกกันเล็กน้อยระหว่าง อ่าเบนชีเวล แล้วก็คอนเนอร์แบดลีย์ ผมจะขอพูดในเรื่องของอาการบาดเจ็บกันก่อนแล้วกันเนาะ คือแฟนลิเวอร์พูลอ่ะหัวร้อนกันแน่นอนแหละ แบบเอ้ยทำไมไคเซโดมันถึงไม่โดนใบเหลืองหรือโดนใบแดงเลยวะ แม้แต่ฟาวล์แม่งก็ยังไม่ได้ คือผมรู้นะว่าหลายคนอ่ะ อาจจะติดใจแล้วก็อยากจะให้มันเป็นใบแดง แต่ว่าในมุมผมเนาะ คือผมจะเริ่มยังไงดีอ่ะ อ่ ผมเริ่มที่ วี เอ อาร์ ก่อนแล้วกันเนาะคือเราต้องเข้าใจว่า วี เอ อาร์ มันมีหน้าที่แค่เปลี่ยนคำตัดสินของกรรมการในสนามที่มันชัดเจนมากๆคือเขาไม่ได้เป็นคนตัดสินนะว่าจังหวะนี้ควรฟาวล์ควรใบเหลืองควรใบแดงคืออันนี้อยากให้เข้าใจตรงกันก่อนเขามีหน้าที่แค่เปลี่ยนคำตัดสินแต่ไม่ใช่คนตัดสินดังนั้นลูกของไคเซโดในจังหวะเนี่ยสมมุตินะครับว่าถ้ากรรมการในสนามให้เป็นใบแดงผมก็เชื่อว่า วี เอ อาร์ จะยืนยันตามนั้นเหมือนกันแต่พอกรรมการในสนามคริสคาวานาเขาปล่อยผ่านหรืออาจจะให้แค่ใบเหลืองก็ได้ ผมก็เชื่อว่า วี เอ อาร์ เขาก็ยืนยันตามนั้นเหมือนกันสำหรับเหตุผลนะครับโอเคคือมันเป็นจังหวะที่แรงมากจริงๆแต่ว่าเท้าของไคเซโดที่ย่ำลงไปอ่ะ ก่อนที่จะย่ำอ่ะเขาไม่ได้ยกเท้าสูงจากพื้นเลยและจุดที่เขาไปย่ำบริเวณเท้าของกาเฟนแบกมันก็คือบริเวณข้อเท้าคือเรียกว่าไงดีผมมองนะผมมองว่ามันอยู่ต่ำคือถ้ามันอยู่สูงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะถ้าเท้ามันลอยขึ้นจากพื้นอีกนิดนึงอ่ะผมว่าอันเนี้ย วี เอ อาร์ เขามีสิทธิ์ที่จะเรียกให้ผู้ตัดสินเปลี่ยนคำตัดสิน แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งแล้วก็ วี เอ อาร์ เขาไม่มีสิทธิ์เรียกให้ผู้ตัดสินวิ่งไปแจกใบเหลืองย้อนหลังนะครับเขาสามารถทำได้แต่ใบแดงเท่านั้นดังนั้นการปะทะของไคเซโดในจังหวะเนี่ยความผิดพลาดเดียวของผมเลยก็คือกรรมการในสนามคริสคาวานาแม่งไม่เป่าฟาวล์เว้ยและให้เป็นใบเหลืองอย่างน้อยก็ต้องเป็นใบเหลืองอ่ะและพอให้เป็นใบเหลืองแล้ว วี เอ อาร์ จะเช็คอะไรหรือเปล่าอันนั้นอ่ะอีกเรื่องนึงแต่พอมันปล่อยผ่านไปแล้วอ่ะโอกาสที่ วี เอ อาร์ เขาจะเรียกเช็คย้อนหลังผมว่ามันค่อนข้างยากแล้วเพราะอย่างที่บอกการปะทะแบบนี้มันไม่ได้เป็นการเข้าสูงเกินกว่าข้อเท้าและคนที่ลงมาแทนก็เป็นโจโกเมสครับที่เขาลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาก่อนจะดันคอนเนอร์แบดลี่ขึ้นไปเป็นปีกขวาเลยแล้วก็ถอยเอเลียตลงมาเป็นกองกลางแทน ส่วนในเรื่องของลูกล้ำหน้าอันนี้คือชัดเจนไม่ต้องมีข้อโต้แย้งอะไรเลยแจ็คสันล้ำไปนิดเดียวเองแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าไอ้ภาพมุมกล้องเนี่ยคือผมไม่ไม่ไม่เคยเข้าใจเลยทำไมถึงไม่เอามุมที่มันชัดเจนกว่านี้มาตีเส้นวะแม่งมองยากเหลือเกินในส่วนของรูปเกมครึ่งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างโอกาสการวิ่ง pressing กดดันนักเตะเชลซีผมว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีมากๆเลยโอเคมันอาจจะมีแค่บางช่วงแหละที่เขาเปลี่ยนมาเล่นเป็นการคุมโซนแทนเพราะว่าจะให้วิ่งไล่ตลอดทั้งเกมเนี่ยผมว่ามันทำไม่ได้เพราะตัวสำรองของลิเวอร์พูลในเกมวันนี้นะมันคนละระดับกับตัวจริงมากเกินไปนะครับช่องว่างมันห่างกันเกินไปดังนั้นพวกเขาจำเป็นที่จะต้อง save แรงเอาไว้เพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยเล่นให้ได้เก้าสิบนาที แล้วก็ครึ่งแรกผมแม่งโคตรชอบเอนโดเลยชอบเอนโดโคตรๆคนเดียวคุมกองกลางได้หมดเลยอ่ะไม่ว่าจะตัดเกมอ่านเกมรับบอลออกบอลยิ่งเล่นยิ่งดีครับสิบหกล้านปอนด์นั่นคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอ่ะ ในครึ่งแรกถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนะทั้งสองทีมแลกใส่กันไม่หยุดเลยสวนกลับใส่กันตลอดเกมแทบไม่มีพักเลยอ่ะควีวินเคเลเฮอร์ก็มีจังหวะเซฟลูกยิงจ่อๆของโคพาเมอร์ไปแบบรับได้ยังไงก่อนคอนเนอร์แบดลี่ก็มีโอกาสนะครับยิงจ่อๆหน้าโกจากการไหลให้ของลุยดิอาซคือจังหวะเนี่ยผมมองว่ามันน่าเสียดาย แบรดลีย์น่าจะยิงด้วยเท้าซ้ายเนาะแต่พอเขาเลือกที่จะจับบอลแล้วยิงด้วยเท้าขวาข้างที่ถนัดมันกลายเป็นว่า มันไปให้เวลากับนักเตะเชลซี ตั้งหลักแล้วก็พุ่งเข้ามาบล็อกกันเต็มไปหมดเลยเสียดายครับจังหวะนี้และพอเริ่มครึ่งหลังครับมีดราม่าอีกลูกเวอร์จิลฟานไดที่เขาหม่งเข้าไปอ่ะโดน วี เอ อาร์ ยึดคืนเพราะเขามองว่าเอนโดยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วก็มีส่วนร่วมกับไปสกรีนเลวายโควิลซึ่งตรงเนี้ยโอเคผมเข้าใจว่ามันคือหลักการหรือว่ามันเป็นกฎสำหรับในเรื่องของจังหวะล้ำหน้าแต่เอาจริงป่ะถ้ากรรมการจะจับให้ลูกแบบนี้เป็นลูกล้ำหน้านะต่อไปแม่งไม่ต้องเล่นฟุตบอลกันแล้วครับโคตรปัญญาอ่อนเลยจังหวะนี้และพอนักเตะลิเวอร์พูลเริ่มหมดแรงแล้วอ่ะเชลซีก็ควรจะต้องปิดเกมได้แล้วนะครับแต่ว่าเขาทำไม่ได้ สองสาม ครั้งจากคอนเนอร์กาลาเกอร์คนเดียวเลยจังหวะแรกเนี่ยก็ยิงไปชนเสาเนาะ คือลูกเนี่ยไม่รู้ว่าไม่เสียประตูได้ยังไงและอีกจังหวะหนึ่งก็เหมือนกันที่แจ็คสันเขาได้บอลในเขตโทษก่อนที่จะไหลย้อนกลับมาคอนเนอร์กาลาเกอร์ปั่นข้ามคานซะอย่างนั้นและนี่ยังไม่ได้รวมถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยนะครับที่เชลซีมีโอกาสยิง สามสี่ ครั้งติดกันนั่นน่ะคือ คือนักเตะเชลซีในชุดนี้แบบอะไรก็ไม่รู้ว่ายิงกันไม่เป็นเลยปิดฤดูกาลนี้นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามเชลซีต้องซื้อกองหน้าใหม่แบบเร่งด่วนที่สุดแล้วอ่ะที่มีอยู่แม่งห่วยแตกกันทุกคนเลยมันเหมือนกับว่าเรามีรถเฟอร์รารี่แต่เราแม่งเอาเครื่องตัดหญ้าไปใส่แทนเครื่องยนต์เหมือนเรามีด็อกบ้ายืนค้ำหน้าแต่เป็นเวอร์ชั่นที่จำตัวเองไม่ได้และในช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยผมรู้สึกว่า พอสโปเชติโน่เฮ้ยแม่งไม่น่าไหวว่ะคือคือในในมุมผมแล้วกันเนาะผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีความสามารถนะแต่มันทำให้ผมรู้สึกว่าเขาแม่งเหมือนกับเอ็ดดี้ฮาวของนิวคาสเซิลผู้จัดการทีมที่ดีผู้จัดการทีมที่เก่งที่จะเป็นระดับโลกได้อะคือคุณต้องไม่กลัวคู่แข่งดิวะอย่างในนัดที่ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาเอาชนะนิวคาสเซิลได้ สองหนึ่ง อ่ะผมเชื่อว่าทุกคนจำกันได้ที่ดาร์วินนูนเยสลงมายิงสองประตูนัดนั้นนะครับลิเวอร์พูลเหลือสิบคนด้วยแต่ว่าเอ็ดดี้ฮาวไม่กล้าขย่มไม่กล้าฆ่าลิเวอร์พูลให้ตายสุดท้ายก็แพ้ พอชโปเชติโน่ในวันนี้ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกันเลย ลิเวอร์พูลส่งเด็กลงมาแล้วเด็กแม่งได้แต่แรงแต่ว่าเซนส์บอลน่ะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้อยู่แล้วยกเว้นว่าคุณจะเป็นเด็กนรกอย่างแบบไมเคิลโอเว่นหรือว่าเอ็มบัปเป้ฮาลัน แต่เด็กลิเวอร์พูลที่ลงมาในวันเนี้ยโอเคเป็นเด็กที่มีความสามารถที่จะพัฒนาได้แต่พวกเขาไม่ใช่เด็กนรกกันไง และในฝั่งเชลซีดูดิคุณส่งมาดูเก้ส่งมูดริกลงมาหรือว่าจะเอ็นคุนคูด้วยก็ได้ที่ลงมาในนาทีเกือบเกือบเจ็ดสิบคือทั้งสามคนเนี่ยพวกเขาควรจะต้องมีความฟิตที่จะเล่นเกมเร็วเลี้ยงจี้บีบลิเวอร์พูลให้ได้แต่แม่งกลายเป็นว่าพอชกลัวแพ้ไม่กล้าเปิดเกมบุกทั้งทั้งที่ลิเวอร์พูลแม่งไม่ไหวแล้วมันหมดแรงจนไม่รู้จะหมดยังไงแล้ววิ่งไม่ไหวแล้วจริงๆแต่นักเตะเชลซีทั้งสามคนเนี่ยลงมามันควรจะต้องแบบเฮ้ยฟิตมากๆต้องเลี้ยงจี้ให้ได้แต่ก็ไม่รู้แบบมันเป็นแผนของโปเชติโน่ที่เขาไม่กล้าเล่นเกมรุกหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ทำไมคุณถึงไม่ออกมากระตุ้นนักเตะเลยและพอผมเห็นแบบนี้แล้วนะผมบอกเลยว่าแบบทั้งเอ็ดดี้ฮาวทั้งพอชโปเชติโน่เนี่ย ผมว่าพวกเขาทั้งคู่ไม่ใช่ผู้จัดการทีมในระดับที่จะสามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้เป็นกอบเป็นกำโอเคอาจจะมีแค่แบบใบสองใบเนี่ยอันนี้พอมีโอกาสแต่ถ้าจะให้เป็นแบบมูรินโญ่เป็นแบบเป๊ปกัวเดียโอล่าหรือเยเกนคล็อปส่วนตัวของผมผมว่ากาชื่อทิ้งไปได้เลย และด้วยรูปเกมที่มันตื้อๆตันๆแบบนี้แหละครับลูกตั้งเตะคือจุดเปลี่ยนของเกมได้เสมอเวอร์จิลฟานไดหม่งเข้าไปหูจังหวะนี้โคตรสะใจสะใจโคตรๆ วี เอ อาร์ มึงจะเช็คอะไรอีกไหมมาขนาดนี้แล้วคือถ้าจะเช็คว่าซิมิกาสเตะลูกออกเส้นหลังไปก่อนผมก็ไม่ติดแล้วนะ หรือถ้าจะเช็คว่าซิมิกาสมีการเป่าปากก่อนเตะมันทำให้บอลเคลื่อนตำแหน่งไปก่อนก็เอาเลยครับไม่ติดแล้วประตูแรกที่ทำได้คุณก็ยึดคืนแบบโคตรปัญญาอ่อนลูกนี้จะเช็คอะไรก็เอาเลยมาขนาดนี้แล้วเนาะก็ช่างมันใบเหลืองให้ฝั่งเชลซีก็ออกยากเหลือเกินกรรมการในวันนี้แย่มากๆคริสคาวานาไม่ไหวเลยครับและพอกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาพวกเราแม่งทำได้เว้ยคือมันเป็นถ้วยที่ผมต้องบอกว่าที่ได้แล้วผมรู้สึกดีใจมากๆเป็นรองพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนลีกเลยอะโอเคถึงแม้มันจะเป็นแค่ถ้วยคาราบาวคัพเนาะถ้วยที่เล็กที่สุดในประเทศก็ตามแต่ผมโคตรภูมิใจกับเด็กในอะคาเดมี่ของเรามากจริงคือมันเป็นวันของเด็กเยาวชนที่แท้จริงเลยอะผมไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ยินหรือว่าจำได้ไหมเนาะความฝันสูงสุดของเยเกนคล็อปกับลิเวอร์พูลเขาเคยบอกนะครับ ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการคว้าแชมป์ทุกรายการหรือว่าเขาจะต้องเป็นตำนานให้กับสโมสรหรือว่าอะไรเลยคือมันมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยเขาเคยบอกว่าโปรเจกต์ในฝันของเขากับลิเวอร์พูลและเขาอยากจะทำมันให้ได้จริงๆอ่ะมันก็คือการสร้างทีมโดยที่เขาอยากจะใช้นักเตะสิบเอ็ดตัวจริงเป็นเด็กที่มาจากอะคาเดมี่ทั้งหมดและลงเล่นในเกมอย่างเป็นทางการให้ได้สักนัดหนึ่งตอนที่ผมได้ยินในตอนแรกผมแบบส่ายหัวเลยอ่ะแม่งเป็นไปไม่ได้ยากโคตรยากแต่พอมาถึงวันนี้ครับ เฮ้ยแม่งมีโอกาสว่ะ ไล่ดูรายชื่อทีละคนเคเลเฮอร์แบดลี่ควอนซ่าคลาร์กแมคคอนเนลแดนส์เทรนต์โจนและผมจะขอนับเอเลียตไปด้วยคนหนึ่งแล้วกันเนาะนี่ก็สิบคนแล้วนะครับใครจะไปเชื่อว่าเด็กกระโปรงพวกเนี่ย มันจะกลายมาเป็นคนที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้ คือเมื่อก่อนนะกว่าพวกเราจะมีดาวรุ่งโผล่ขึ้นมาสักคนหนึ่งโอเคในช่วง เก้าสิบถึงสองพัน มันก็จะมีเยอะหน่อยเนาะฟาวเลอร์คาราเกอร์ โอเว่นเจอราร์ดแล้วก็อาจจะรวมถึงเดวิดทอมสันไปอีกคนหนึ่งก็ได้แล้วมันก็หายไปเลยอ่ะจนมาโผล่ในยุคของจอห์นฟาเนแกนแล้วก็มีเทรนต์เนี่ยแหละที่แบบโอ้โหดีใจแทบตายเลยและดูตอนนี้ดิ เด็กทุกคนเนี่ยเรากล้าพูดไหมว่าพวกเขาลงมาแล้วพวกเขาจะเล่นได้ไม่ดีไม่มีเลยสักคนเคเลเฮอร์ในวันนี้ก็เซฟไปเกือบสิบครั้งสำหรับผมนะผมยกให้เป็น Man of the Match เลยแหละแต่ว่าน่าเสียดายที่ผมมีความรู้สึกว่าในซัมเมอร์นี้เขาไม่น่าจะอยู่กับทีมอีกแล้วล่ะ ควอนซ่าก็อนาคตสดใสมากๆยืนคู่ฟานไดบางทีผมแยกเกือบไม่ออกว่าใครเป็นใคร บ๊อบบี้คลาร์กคนนี้ผมเชียร์สุดใจเลยแหละลูกชายของลีคลาร์กตำนานนิวคาสเซิลเล่นโคตรดีโคตรเนียนเลยแม็กคอนเนลก็เล่นได้ตามแผนกล้าเล่นมากๆจังหวะที่ไปดึงโคพาเมอร์ในจังหวะที่ถูกสวนกลับยอมเสียใบเหลืองจังหวะนี้ก็โคตรฉลาดเลยเจแดนแดนลงมาเกือบทำประตูให้ทีมได้ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เอ็นโยนี่นี่ก็เด็กนรกนั่งอยู่บนมานั่งสำรองอีกส่วนเลวิสคูมาสเนี่ยเป็นลูกชายของเจสันคูมาสคนนี้ผมต้องยอมรับว่าผมไม่เคยดูผมไม่เคยเห็นฟอร์มและผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินชื่อด้วยผมก็เลยอาจจะพูดไม่ได้เนาะว่าเขามีความสามารถเก่งไม่เก่งยังไงบ้าง แต่ต้องบอกเลยครับพวกคุณทุกคนมีอนาคตที่สดใสมากๆความไม่มั่นคงมันมีเพียงแค่อย่างเดียวมันก็คือการเปลี่ยนแปลงในตัวของผู้จัดการทีมที่เราไม่รู้ว่าคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนเยเกนคล็อป เขามีวิธีการยังไงเขาจะ มอบโอกาสให้เด็กๆพวกนี้ได้มากเท่าที่เยเกนคล็อปทำให้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้จริงๆแต่ว่าเยเกนคล็อปวันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าโคตรใจกล้าที่เขาแบบถอดนักเตะชุดใหญ่ออกตั้งแต่นาทีที่แปดสิบเจ็ดแล้วก็เอาดาวรุ่งลงมาทั้งหมดเลยอะใจแลกใจเลยครับคือถ้าใครเคยฟังเรื่องราวของเยเกนคล็อปที่ผมเคยเล่าเอาไว้ให้ฟังแล้วเนี่ยมันจะมีประโยคนึงเนาะที่เขาได้พูดประมาณว่าได้โปรดวิ่งเพื่อผมให้ทุกอย่างกับผมอะไรประมาณนี้แหละแล้ววันนี้เนาะเด็กๆพวกนั้นทำแบบนั้นให้ครับคล็อปเขาไม่ได้พูดหรอกแต่ผมอ่ะรู้สึกเองผมมาคิดไปเองว่าเยเกนคล็อปกับเด็กๆที่ได้ลงมาในวันเนี้ยมีข้อความในใจเป็นคำพูดเดียวกันเยเกนคล็อปก็อาจจะประมาณว่ากูให้โอกาสมึงนะมึงวิ่งให้กูด้วยเด็กๆมันก็อาจจะคิดว่าเขาอยากจะตอบแทนความเชื่อใจก็แบบเฮ้ยกูต้องวิ่งว่ะขาขาดยังไงกูก็ต้องวิ่งให้ได้และพอไปเทียบกับฝั่งของเชลซีมาดูเอเก้มันยังดูมีประโยชน์ไงยังได้บอลกระชากลากเลื้อยแต่ว่าเอ็นคุนคูกับมูดริกเนี่ยโดยเฉพาะมูดริกนี่คือแม่งโคตรห่วยเลยแรงมันหายไปไหนวะมันเพิ่งลงมาห่วยมากลุกก็ไม่ได้รับก็ไม่ช่วยขายขี้หน้าชะมัดและดราม่าอีกหนึ่งอย่างในวันนี้ก็คือคนที่ทำประตูชัยให้ลิเวอร์พูลก็คือคนที่หม่งทำประตูไปในตอนแรกแต่ว่าโดนยึดคืนนั่นแหละและพอกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาโฟกัสทุกอย่างมันจับไปที่เยอร์เกนคล็อปทันทีเลยครับจากในช่วงระหว่างเกมที่เยอร์เกนคล็อปเขาคุมทีมไปยิ้มไป กลายเป็นหัวเราะยิ้มปากกว้างมากๆและผมก็เริ่มน้ำตาคลอเนาะในจังหวะที่โซบอสไลเขาวิ่งดีใจมากระโดดใส่เยอร์เกนคล็อปและคล็อปก็แบบยิ้มปากกว้างกลับมาให้คือมันเป็นช่วงเวลาที่ผมโคตรกินใจเลยอะคือโคตรมีความสุขเลยแบบเห็นหน้าเยอร์เกนคล็อปยิ้มภูมิใจกับลูกทีมภูมิใจกับเด็กๆคือแม่งโคตรรักผู้ชายคนนี้เลยว่ะ ก็ถือว่าปิดจ็อบได้หนึ่งถ้วยนะครับอย่างน้อยที่สุดแล้วนะเราไม่ลาเยเกนคล็อปด้วยมือเปล่าและประตูการลุ้นสี่แชมป์ก็ยังคงเปิดอยู่ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะไปจบที่กี่แชมป์นะครับโอเคมันอาจจะได้ทั้งหมดหรือมันอาจจะได้แค่คาราบาวครับถ้วยนี้ถ้วยเดียวทุกอย่างเป็นไปได้แต่อย่างน้อยแล้วนะครับน้าแอด แกก็ไม่ได้ชูถ้วยก่อนส่งให้นักเตะเหมือนกับที่เขาทำกับแวนซองคอมปานีเนาะโอ้ยไม่ใช่แล้วอะไรวะเนี่ยอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยนะแอดก็ได้ลากเยเกนคล็อปไปเซลฟี่หลังชูถ้วยโอ้ยไม่ใช่ผมจะบอกว่าอย่างน้อยความฝันของเราก็ยังไม่จบเนาะความฝันการลุ้นสี่แชมป์ส่งท้ายให้กับเยเกนคล็อปนะครับก็ดูกันไปยาวๆครับอย่างน้อยที่สุดแล้วส่วนตัวของผมผมขอพรีเมียร์ลีกอีกถ้วยเดียวผมพอใจแล้ว และสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนรู้สึกยังไงบ้างกับเกมเมื่อคืนนี้คอมเมนต์บอกกันได้เลยเนาะเดี๋ยวยังไงผมจะมาไล่อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ